สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ วันนี้นะคะเรามา pickacard กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบสนใจคุณอยู่นะคะ ค่ะเรามีด้วยกันทั้งหมด 3 กองเลือกด้วยกันนะคะ กองเลือกที่ 1 นะคะ ระฆังนะคะ กองเลือกที่ 1 นะคะ กองเลือกที่ 2 นะคะ หมูสีม่วงนะคะ กองเลือกที่ 3 นะคะ หมูสีเหลืองนะคะ ตาโตๆนะคะ ค่ะเลือกกองที่สะดุดตาสะดุดใจนะคะ ชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ ใช้ความรู้สึกแรกนะคะ ค่ะรายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กองระฆังนะคะ แบบนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบสนใจคุณอยู่นะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเป็นการดูแบบ general reading นะคะค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะอันนี้เป็นไพ่กลมนะคะ ก็เลยต้องวางเป็น2แถวนะคะ ปกติแล้วเนี่ยจะวางแถวเดียวแล้วเห็นแต่นี้ว่าไพ่ ค่อนข้างวางลำบากนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็น9ถ้วยนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนรายล้อมตัวเขาเลยนะคะเนี่ย อาจจะเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ หรือว่ามีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ ใครเห็นใครก็หลงรักนะคะ อัศวินดาบนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทำอะไรก็ทำจริงจังนะคะ อาจจะเป็นธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ เป็นคนที่ ใจร้อนนะคะ มีความใจร้อนอยู่ในตัวเหมือนกันนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ เขาเป็นราชินีถ้วยนะคะ คือ เขามีความเห็นไหมคะ เขาจับถ้วยใบนี้นะคะ มีความทนุถนอมถ้วยใบนี้นะคะ เขาอาจจะ มองคุณนะคะ อยากจะ ดูแลคุณ อยากจะทนุถนอมคุณนะคะ เขามีความสุขนะคะ เมื่อได้มองคุณด้วย ได้แอบมองคุณดูคุณอยู่นะคะ อาจจะตามสื่อต่างๆได้นะคะ King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญนะคะ เขา อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ หน้าที่การงานดีนะคะ เขามีความมั่นคงให้กับคุณตรงนี้นะคะ เขามองคุณอยู่นะคะ เขาอยาก ก็มองคุณอยู่หรือสนใจคุณอยู่แบบห่างๆนะคะ ในที่ที่เขาสามารถมองคุณได้นะคะ Eight of Pentacles นะคะ เขามี ความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ เหรียญใหญ่มากเลยค่ะ The Magician นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Eight of Wands นะคะ เขาเป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้มีความสามารถนะคะ นี่ค่ะ Infinity อยู่บนหัวนะคะ เขาชอบศึกษาหาความรู้นะคะ มีการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ รอบรู้หลายด้านนะคะ เขามีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ เขารู้ว่าคนที่จะเข้ามาหาเขาเนี่ย เขาควรจะต้องทำตัวยังไงหรือวางตัวยังไงนะคะ เก้าเหรียญนะคะ ตอนนี้เขาน่าจะโสดอยู่นะคะ เขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ เขามีเสน่ห์นะคะ มีการงานที่มั่นคงนะคะ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ แต่เขาก็ มีความรู้สึกดีกับคุณนะคะ เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะ 8ไม้นะคะ อยากจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเร็วๆนี้เขาอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ หรือทางด้านการงานเขาก็อาจจะเป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรทำจริงนะคะ มีการพัฒนางานอย่างต่อเนื่องนะคะ Three of Wands นะคะ The Lover นะคะ The Star นะคะ คุณและเขาอาจจะ อยู่ไกลกันนะคะ มีระยะห่างเรื่อง ระยะทางนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นได้นะคะ อาจจะอยู่ต่างชาตินะคะ หรือว่า ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ อยู่คนละที่นะคะ The Lover นะคะ เขาหรือคุณนะคะ อาจจะเกิดในราศีเมถุนนะคะ เขาอยากจะกอดคุณนะคะ อยากจะ มอบความรักความอบอุ่นให้กับคุณนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ The Lover นะคะ The Star นะคะ เขาอาจจะเป็นที่โดดเด่นของสังคมนะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ หรือเขาอาจจะมองคุณว่าคุณคือ The Star ในใจเขานะคะ คุณคือคนที่เขา ปรารถนานะคะ อยากจะให้ความสัมพันธ์ ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่แข่งยิ่งแพ้นะคะ คนบ้านเดียวกันนะคะ ยิ้มสู้นะคะ เขา กลัวจะสูญเสียคุณไปนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาอาจจะต้องสูญเสียคุณไปนะคะ คนบ้านเดียวกันนะคะ คุณและเขาอาจจะรู้จักกันมาก่อนนะคะ อาจจะ เรียนอยู่ที่เดียวกันนะคะ ประถม มัธยม นะคะ หรือว่ามหาลัยก็ได้นะคะ หรือทำงานร่วมกันที่ทำงานเดียวกันนะคะ หรือเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้นะคะ หรือเจอกันในปาร์ตี้งานปาร์ตี้ก็ได้นะคะ ยิ้มสู้นะคะ เขา ก็อยากจะยิ้มสู้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Relax Your Ex นะคะ Playfulness นะคะ Let your friend help you นะคะ คือความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ขอให้คุณปลดปล่อยความรู้สึกหรือพลังงานลบๆนะคะ ที่คุณมีต่อเขาหรือที่คุณเคยมีในอดีตนะคะ ให้คุณได้ปลดปล่อยพลังงานเหล่านั้นไปนะคะ เพื่อจะได้รับสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Playfulness นะคะ เมื่อคุณและเขาได้เจอกันนะคะ ขอให้ได้สร้างความรักความโรแมนติกกันนะคะ ได้มา พูดคุยกันแบบเด็กๆนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะต้องมีเพื่อนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ในการช่วยเหลือนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ หมูสีม่วงนะคะ ใส่หมวกด้วยนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่ แอบสนใจคุณอยู่นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็น general reading นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ เขาเป็น The Devil นะคะ เขาและคุณอาจจะมี พันธนาการบางอย่างนะคะที่ติดกันเอาไว้นะคะ เหมือน ไม่สามารถนำความรู้สึก ที่คิดถึงกันนะคะ ออกจากความทรงจำของกันและกันได้นะคะ มันเป็น Devil ค่ะ โดน เห็นไหมคะ ดูขาทั้งสองโดนโซ่ล่ามไว้นะคะ ทั้งสองคนนะคะ อาจจะมีความคิดถึงกันนะคะ โหยหากันนะคะ เหมือนผูกพันกัน มากๆค่ะ ไม่สามารถนำความ รู้สึกของกันและกัน ออกจาก ความนึกคิดของกันและกันได้นะคะ Five of Pentacles นะคะ เขามีความ สับสนอยู่ในตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างในชีวิตที่เขา สับสนหาทาง แก้ยังไม่ได้นะคะ ชีวิตเขาในตอนนี้เหมือนต้องการการเยียวยาอยู่นะคะ Queen of Swords นะคะ สิ่งที่เขาได้แสดงออกมาให้คุณเห็นนะคะ เขาเป็น Queen of Swords นะคะ คือเขาตั้งดาบใส่คุณนะคะ คุณและเขาอาจจะมีระยะห่างของกันและกันนะคะ เขาอาจจะใช้เป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกนะคะ Eight of Pentacles นะคะ 8 เหรียญนะคะ คือดูผู้ชายคนนี้นะคะ เขาเป่า เหมือนเขาเป่าเหรียญนะคะ เหมือนเขาอยากจะ พัฒนา ให้เหรียญมันเยอะๆนะคะ คือเขาคนนี้ค่ะ อยาก จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากจะ นี่ค่ะใส่ความพยายามลงไปนะคะ กับสิ่งที่เขาทำนะคะ Three of Pentacles นะคะ 3 เหรียญนะคะ เหมือน เขาอยากจะให้ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ จะมอบให้กับคุณนะคะ เขามีความรู้สึกดี ความปรารถนาดีนะคะ ที่จะมอบให้กับคุณนะคะ อันนี้แปลตามหน้าไพ่นะคะ Page of Swords นะคะ Nine of Cups นะคะ Six of Wands นะคะ เขายังคง แอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ เท่าที่เขาสามารถจะสืบส่องคุณได้นะคะ เขายังมีความ รู้สึกเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ ดูสายตานะคะ เก้าถ้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนรายล้อมมากมายเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะ มั่นใจในตัวเอง ดูสายตาเหมือนแบบ มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วก็มีความกรุ้มกริ่มนะคะ อาจจะ เหมือนชอบหยอก ผู้อื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ Six of Wands นะคะ เขาก็มุ่งหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ Five of Chalice นะคะ The Magician นะคะ The Empress นะคะ เขา มีความเสียใจอะไรบางอย่างหรือในชีวิตเขาตอนนี้นะคะ อาจจะ มีเรื่องที่ทำให้เขาสตันไปนะคะ เหมือนมีเรื่องที่ให้เขา คิดมากอยู่เหมือนกันนะคะ เขาเป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ The Magician นะคะ มีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มีลางสังหรณ์นะคะ แล้วก็ ฉลาด พูดนะคะ แล้วก็อาจจะใช้คำพูดในการเจรจาในการทำงานนะคะ The Empress นะคะ เขามีความสมบูรณ์ในแบบ ฉบับของตัวเขาเองค่ะ อาจจะเป็นความสุขที่เขาหาได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ เป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ สวยสง่าค่ะ เป็น The Empress ก็อาจจะต้องเป็นคนที่ต้องดูแลผู้อื่นด้วยนะคะ มีความเป็นแม่สูงนะคะ หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณนะคะ ลึกๆแล้วคุณ มีเขาคนนี้นะคะ คิดถึงเขาคนนี้อยู่ตลอดนะคะ เท่ากับที่เดิมนะคะ Two of Pentacles นะคะ วัดใจนะคะ หลับตานะคะ The Empress นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ คือเขามีความเป็นแม่สูงนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ดูแล ผู้อื่นได้นะคะ วัดใจ เขาอยากจะวัดใจกับคุณนะคะ เท่ากับที่เดิมนะคะ เหมือนคุณและเขา เนี่ยค่ะ อยู่คนละที่คนละทางนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ของคุณและเขาไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนนะคะ แต่เหมือนคุณทั้งคู่ได้มองกันอยู่นะคะ ส่องกันอยู่นะคะ ด้วยสายตานะคะ คือมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะคะ เพราะว่าคุณทั้งสองได้แค่ มองกัน ค่ะ Trust นะคะ Heart to Heart Conversation นะคะ Separation นะคะ ขอให้คุณศรัทธาในความรักครั้งนี้นะคะ ให้เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ กับสิ่งที่คุณคิดและปรารถนานะคะ คุณและเขาจะได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกัน เปิดเผยความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ Separation นะคะ คุณและเขาเป็น คนในอดีต คนที่เคยห่างหายกันไปนะคะ เคยหยุดความสัมพันธ์กันไปนะคะ ในช่วงเวลาที่หยุดความสัมพันธ์กันไป คุณหรือเขานะคะ ได้ค้นพบแล้วว่า หัวใจคุณทั้งคู่ต้องการใครนะคะ แล้ว คุณทั้งคู่ก็จะมาตามหาหัวใจ ที่หายไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาทางนี้นะคะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 นะคะ หมูสีเหลืองนะคะ ตาโตๆนะคะ ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่ แอบสนใจคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็น general reading นะคะ ค่ะ แต่หากมีกำลังใจหรือข้อคิดสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็น Strength นะคะ เขาเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ สิงห์ตัวนี้อยากจะ อยู่ใกล้ๆกับผู้หญิงคนนี้นะคะ The Moon นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ คุณกับเขานะคะ มันอาจจะ ไม่สามารถชัดเจนกันได้นะคะ มันเหมือน มันขมุกขมัวค่ะ มันไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดนะคะ Eight of Swords นะคะ เป็น8ดาบนะคะ แต่ว่าเขาคนนี้เหมือนไม่สามารถนำ ความรู้สึกที่เกี่ยวกับคุณนะคะ ออกจากความคิดความรู้สึกเขาไปได้นะคะ ยังคงตรึงไว้อยู่ด้วยดาบทั้ง8ดาบ แล้วก็โดนปิดตาไว้นะคะ เหมือนหาทางออกไม่เจอ กับสิ่งที่เขาคิดอยู่นะคะ อัศวินไม้นะคะ แต่เขาคนนี้ก็เป็นคนที่ มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ เหมือนทำอะไรก็ทำจริงจังนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ เหมือนคุณและเขานะคะ เป็นคนในอดีตที่รู้จักกันมานะคะ แล้ว วงล้อแห่งโชคชะตานะคะ จะนำพาคนทั้งคู่นะคะ ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Devil นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Page of Cups นะคะ เขามีความผูกพันกับคุณนะคะ หรือว่า คุณและเขาเป็น ความรู้สึกที่ไม่สามารถลืมกันได้ค่ะ เป็น The Devil นะคะ หรือว่าเขามีความ หึงหวงคุณก็ได้นะคะ Nine of Pentacles นะคะ เขามีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้กับคุณนะคะ แต่ ดูนะคะ อัศวินนี้นะคะ มีชุดเกราะบังหน้าบังตานะคะ เหมือนเขาไม่อยากเปิดเผยความรู้สึกกับคุณนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะแฝงตัวอยู่ไม่ได้แสดงตัวตนออกมานะคะ Page of Cups นะคะ แต่เขามีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้คุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ หน้าตาเด็กกว่าอายุจริงก็ได้นะคะ มีความ เฟรช มีความเป็นเด็ก หรือนิสัยเขาอาจจะเป็นเด็กๆก็ได้นะคะ Six of Chalice นะคะ Queen of Swords Knave of Wands นะคะ เขาเป็นคนที่เนี่ยค่ะ มีความ เป็นเด็กนะคะ มีความสนุกสนานนะคะ อันนี้เด็กไม้นะคะ มีความสนุกสนาน มีความเป็นเด็ก มีความ สดใสนะคะ แล้วก็ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ Queen of Swords นะคะ เขาอาจจะนี่ค่ะ มีความ น่ารักสดใส ยิ้มเก่งดูร่าเริงนะคะ แต่เขามีดาบอยู่นะคะ เขาอาจจะเกิดในธาตุลมก็ได้นะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ คุณและเขาอาจจะมีระยะห่างกันนะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ Six of Chalice นะคะ คุณและเขาเป็นความทรงจำในอดีตนะคะ ในวัยเด็กก็ได้นะคะ ประถม มัธยม Puppy Love นะคะ หรือรักต่างวัยได้นะคะ มีความรัก ความรู้สึกดีๆ ความทรงจำดีๆ เหล่านี้ อยู่นะคะ คานทีนะคะ โลกแห่งความฝันนะคะ เผด็จเกิร์ลนะคะ เขาเป็นคนมีอุดมการณ์นะคะ มีใส่แว่นนะคะ แล้วก็ เขามีความรู้สึกดี ความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ โลกแห่งความฝัน คุณและเขาอาจจะฝันถึงกันบ่อยๆนะคะ เป็นคนในความฝัน คนในจินตนาการ คนใน สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ที่จะได้เจอเขา ได้อยู่ใกล้เขานะคะ เผด็จเกิร์ลนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีความเผด็จนิดนึงนะคะ มีความ เป็นคนที่คุณอาจจะ ให้เกียรติเขาอะค่ะ คือคุณอาจจะ ยอมเขาก็ได้นะคะ First นะคะ Forget and Learning นะคะ Getting to know each other นะคะ ให้บอกว่าให้คุณได้เปิดใจเรียนรู้ศึกษาซึ่งกันและกันใหม่นะคะ เพื่อมาเรียนรู้กันใหม่ค่ะ เพราะคุณเป็นคนในอดีตของกันและกันนะคะ ให้ forget and learning นะคะ คือ ต้องมีการให้อภัยและเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้เติบโตให้เป็น คนใหม่อีกครั้งนะคะ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าบางคน ได้เจอกันเพื่อได้สร้างบทเรียนในชีวิตของกันและกัน เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นนะคะ ได้เติบโตขึ้นนะคะ ได้ เติบโตทางจิตวิญญาณ ได้มีการเรียนรู้ ซึ่งกันและกันนะคะ เฟิร์ดนะคะ คุณและเขาก็จะได้มีโอกาสได้มาจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาทางนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ